โตขึ้นมาอยากทำอาชีพอะไรล่ะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการบอสอ่านข่าว EP ที่ 97 นะครับ เรื่องแรกที่มาวันนี้ชื่อว่าความฝันของหนูน้อย ตอนเด็กๆทุกคนน่าจะเคยโดนถามแล้วแหละคำถามประจำชาติว่าโตขึ้นแล้วอยากเป็นอะไรครับ หมอครูทหารตำรวจ ยามแม่บ้านพริตตี้เกมเมอร์อะไรก็แล้วแต่ที่ทุกคนอยากจะตอบนะ ซึ่งก็แล้วแต่คนนะครับ บางคนก็ยิ่งโตขึ้นความฝันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆจนตอนนี้แบบไม่เหลือเค้าโครงเดิมแล้ว แต่บางคนก็สามารถทำสำเร็จได้ เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ เว็บไซต์ Daily Mail ได้เขียนข่าวของเด็กหญิงคลีโอบริดจ์วอเตอร์นะครับ หนูน้อยวัย 7 ขวบ คือน้องคนนี้เขาอาศัยอยู่ที่เมืองเฮริฟอร์ดนะครับมณฑลเฮริฟอร์ดเชียร์ประเทศอังกฤษ วันหนึ่งเธอได้เห็นภาพสำนักงานของ Google ซึ่งมันแบบว่าน่าทำงานมากเพราะมี bean bag มีสไลเดอร์ มีโกคาร์ทคือมันน่าสนุกมาก น้องคนนี้นะเขาจึงได้เขียนจดหมายสมัครงานไปยังอนาคตไปถึง Google เลยโอ้เดี๋ยวนี้เด็ก
Oh.
7 ขวบมันคิดไกลขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย7 ขวบผมทำอะไรอยู่วะ โดยจดหมายของน้องคนนี้มีใจความประมาณนี้ครับ ถึงผู้บริหาร Google หนูชื่อโคลอีเมื่อหนูโตขึ้นหนูจะทำงานกับ Google พ่อของหนูบอกว่าถ้าหนูทำงานที่ Google หนูจะได้นั่งเก้าอี้ bean bag ได้เล่นสไลเดอร์และได้ขับโกคาร์ทหนูชอบคอมพิวเตอร์ หนูชอบเล่นเกมบังคับหุ่นยนต์ หนูอายุ 7 ขวบ และคุณครูบอกคุณแม่และคุณพ่อของหนูว่าหนูเรียนดี หนูเรียนเก่งเรื่องการสะกดการอ่านและการคำนวณ พ่อหนูบอกว่าถ้าหนูตั้งใจเรียนให้เก่ง วันหนึ่งหนูจะสามารถทำงานที่ Google ได้ขอขอบคุณที่อ่านจดหมายของหนู นอกจากการเขียนจดหมายถึงคุณซันต้าในวันคริสต์มาสแล้ว หนูก็ยังไม่เคยเขียนจดหมายหาใครอีกเลยนะคะไอ้ยะไม่ธรรมดานะครับแม่สาวน้อยจนกระทั่งต้นเดือนมีนาที่ผ่านมานะครับ CEO ของ Google นะครับหรือว่าคุณซันดาพิชัยนะครับอ่านเป็นภาษาไทยว่าสุนทราพิชัยนะครับจริงๆเขาเป็นคนอินเดียนะครับแต่ว่าภาษาสันสกฤตก็อ่านเป็นภาษาไทยได้เหมือนกัน เอามาว่าเขาก็ตอบจดหมายของน้องคนนี้นะครับว่าผมดีใจนะที่หนูชอบคอมพิวเตอร์และหุ่นยนต์และหวังว่าหนูจะเรียนเรื่องเทคโนโลยีต่อไป ผมคิดว่าถ้าหนูขยันเรียนหนังสือและตั้งใจทำตามความฝันหนูจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่หนูหวังรวมถึงการทำงานที่ Google ด้วย ผมจะตั้งตารอจดหมายสมัครงานของหนูหลังจากที่หนูเรียนจบนะครับคุณพ่อของโคลอีนะครับก็เปิดเผยว่าโอ้โหหลังจากที่น้องเขาได้รับจดหมายนี้นะเขาก็ดีใจสุดยอดเลยอะและมันก็เป็นแรงบันดาลใจที่ดีมากๆในการให้เขานั้นตั้งใจใช้ชีวิตแล้วก็เรียนต่อไปสิ่งที่เจ๋งคือการที่บริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยใส่ใจในการตอบจดหมายเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะครับ
Oh.
Oh yeah?
ถึงแม้ว่าจดหมายพวกนี้อาจจะไม่ได้ถูกเขียนเองโดย CEO เลยก็ได้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างเลยว่าผมว่ายุคนี้ทุกคนต้องใส่ใจกับเรื่องเล็กๆทุกอย่างแล้วนะครับบริษัทน้อยใหญ่ก็แล้วแต่ที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับก็เอาไปใช้ได้เลยนะส่วนผมเองก็มีความฝันอยากโดนตอบกลับเหมือนน้องคนนี้เหมือนกันนะครับเพราะที่ผ่านมาส่งไลน์ไปเธอแค่
What?
read แล้วไม่ตอบเลย ชอบหรือไม่ชอบมุกเสี่ยวครับลองกดตัวไอบอกนะครับถ้าเกิดชอบก็จะเล่นต่อถ้าไม่ชอบก็จะไม่เล่นแล้วนะเรื่องต่อไปครับชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวน้อยฆ่าคนเป็นข่าวแนวโหดๆนะครับเพราะว่าเมื่อไม่นานมานี้ที่เมืองวู่หานจังหวัดหูเป่ยนะครับประเทศจีนมีคนงานคนหนึ่งนะครับชื่อว่านายหูวัย 22 ปีได้นั่งกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านแห่งหนึ่งก็น่าจะหิวมากนะครับเพราะว่าเขาซัดไปถึง3ชามเลยเมื่ออิ่มแล้วเจ้าของร้านก็มาคิดเงินนะครับโดยที่เจ้าของร้านนั้นเผลอคิดเงินไปเกินจานละ1หยวนนะครับ1หยวนคือ5 บาทรวมกันทั้งหมดก็3จานเกินไป15
Huh? Ooh. Uh-oh.
บาทให้ทายครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับต่อยกัน ยิงกันเอามีดฟันกัน หรือว่าแค่คืนเงินครับ เป็นคำตอบที่ผิดทั้งหมดครับ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนายหูนั้นหัวร้อนมากถึงขั้นลงมือฆ่าตัดคอคนขายก๋วยเตี๋ยวเลยนะครับ เฮ้ย 15 บาทเว้ยพวก โอ้ เกิดอะไรขึ้นกับมนุษยชาติ แน่นอนนะครับว่าก็ไม่พ้นโดนจับแน่นอนนะครับ แล้วก็ตำรวจก็ได้ทำการสืบสวนค้นพบว่านายคนนี้มาจากจังหวัดเสฉวนนะครับ แล้วก็มีประวัติทางจิตมาเกือบปีแล้วโดยที่ปกตินั้นจะใช้ความรุนแรงกับที่บ้านทำร้ายพ่อทำร้ายแม่ซึ่งแม่นายหูนะครับก็บอกว่ารู้สึกเสียใจมากว่าไม่ได้สั่งสอนนายหูมาให้ดี
Oh? Oh my!
คือเรื่องนี้สอนให้รู้เลยนะครับว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับการสั่งสอนเลยนะครับ เพราะว่าเรื่องปัญหาทางจิตเนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดกันแล้วกัน ใครที่เป็นโรคนี้หรือมีญาติสนิทมิตรสหายที่เป็นโรคนี้นะครับต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ ให้ส่งไปสถานที่บำบัด
Yeah.
ซึ่งเขามีความมืออาชีพในการรักษาโรคพวกนี้นะครับ ไม่ใช่ปล่อยให้มันเดินเหินเงี้ย ไม่งั้นอีกหน่อยก็จะมีคนขายก๋วยเตี๋ยวตายไปเรื่อยๆ แล้วอีกหน่อยเราจะกินก๋วยเตี๋ยวกันที่ไหนล่ะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการดูแลสั่งสอนและก็ความอบอุ่นในครอบครัวมากกว่านะเพราะถ้าเกิดมันดีแล้วเนี่ยหลายๆครั้งคนที่เกือบจะมีปัญหาทางจิตก็อาจจะไม่เป็นเลยก็ได้นะครับข่าวสุดท้ายครับชื่อว่าชุมนุมฤาษีโลกห่างหายไปจากข่าวเมืองไทยมานานนะครับขอสักหน่อยแล้วกันก็วันมาฆบูชาเพิ่งได้ผ่านไปไม่นานนี้นะครับสำหรับใครที่จำไม่ได้หรือไม่รู้ว่าวันมาฆบูชาคืออะไรมันเป็นวันที่สำคัญมากสำหรับชาวศาสนาพุทธนะครับเพราะว่ามีเรื่องที่สำคัญเกิดขึ้นพร้อมกัน4อย่างด้วยกันซึ่งคือ1เป็นวันเพ็ญ2เป็นวันที่พระภิกษุ 1,250 รูปมาชุมนุมพร้อมกันโดยไม่นัดหมาย 3 พระภิกษุทั้งหมดนั้นเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทาหรือเป็นพระที่พระพุทธเจ้าทรงบวชให้นะครับและสุดท้ายนะครับก็คือว่าพระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ทั้งหมดเป็นเรื่องของความเชื่อนะครับใครไม่เชื่อไม่เป็นไรนะกลับเข้าเรื่องนะครับคือข่าวมีอยู่ว่าวันที่ 19 กุมภาพันธ์เนี่ยผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำนักอาสมครูธรรมบ้านแสนสุขตำบลนาลีนวลอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามมีการจัดงานชุมนุมฤาษีโลกซึ่งในครั้งนี้นะครับเป็นการรวมตัวครั้งที่2เอเชียอารมณ์ว่าฤาษีมาจากทั่วโลกมากมายเลยมากถึง300ตนมาจากจีนไต้หวันเวียดนามฮ่องกงและอีกหลายๆที่นะรวมถึงหมอธรรมทั่วประเทศด้วยนี่มันฤาษี
What? Huh?
convention ชัดๆเลยนะครับเนี่ยอาจารย์หมีนะครับพยัคฆ์ดำจากจังหวัดสุพรรณบุรีกล่าวว่าสำหรับงานชุมนุมฤาษีครั้งนี้นะครับได้มีการนัดหมายผ่านทาง Facebook ฤาษีเล่น Facebook มีฤาษีระดับครูอาจารย์ที่มีผู้เคารพศรัทธามาร่วมงานเป็นจำนวนมากเช่นฤาษีตุลจากจังหวัดขอนแก่นซึ่งงานชุมนุมฤาษีถือเป็นที่พบปะของฤาษีทั่วโลกนะครับได้มาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านการปฏิบัติธรรมและความเป็นไปของฤาษีจากทั่วโลกอาจจะมีความแตกต่างกันไปตามสภาพสังคมวัฒนธรรมและความเชื่อแต่โดยหลักการสำคัญของการบวชเป็นฤาษีนั้นต้องมีอาจารย์เสมือนศิษย์มีครูมีการประวรณาตัวที่จะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเพื่อให้เป็นที่เคารพศรัทธาของสาธุชนมีวัดปฏิบัติคือการสวดมนต์ทุกวันการฝึกปฏิบัติสมาธิและนิยมแต่งกายด้วยชุดพิธีการแบบฤาษีในงานที่เป็นทางการส่วนข้อปฏิบัติอื่นๆอาจแตกต่างกันไปตามความเชื่อและตามคำสั่งสอนของครูอาจารย์ของแต่ละคนโอ้กว่าจะอ่านจบรู้สึกว่ากว่าจะเป็นฤาษีนั้นอาจจะต้องเรียนคำศัพท์อะไรที่อ่านยากๆอีกเยอะเลยนะครับแต่พูดให้เป็นกลางแล้วใครจะเชื่ออะไร ตราบใดที่ไม่ไปทำให้ใครเดือดร้อนก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถ้าเกิดเชื่อสิ่งใดแล้วทำให้ชีวิตดีขึ้นก็เชื่อสิ่งนั้นแหละครับดีแล้วนะใครเคยเจอการรวมกลุ่มของอะไรที่แบบไม่น่าเชื่อว่ามันจะรวมกลุ่มกันได้เยอะขนาดนี้นะครับหรือเคยโดนคิดค่าก๋วยเตี๋ยวเกินมากสุดกี่บาทและตอนเด็กจริงๆมีความฝันอยากเป็นอาชีพอะไรกันบ้างครับเรามาคอมเมนต์คุยกันได้ด้านล่างเลยนะครับแล้วก็จบแล้วครับรายการบอสอ่านข่าว EP ที่ 97 นะครับเหมือนเดิมครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ขอคุณที่กดแชร์ไลค์ subscribe ทำอะไรก็ได้ที่คุณชอบทำนะครับสำหรับใครที่กดปุ่ม subscribe แล้วแต่ยังไม่กดปุ่มกระดิ่งนะกดปุ่มกระดิ่งเลยจะได้รู้เป็นคนแรกเลยเมื่อผมโพสต์คลิปใหม่ๆนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับเจอกัน
Turn up, I said I came up with that whoop. I slide up in that whoop whoop. Ha. Turn up, turn up, watch me whoop whoop. Turn, turn, let me whoop whoop. Turn, turn, watch me whoop whoop. Turn, turn, let me whoop whoop. Turn, shot it whoop whoop. Turn, turn, let me whoop whoop. Turn, turn, watch me whoop whoop. Turn.